เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับคุณลุงมาวินประสานโชคนี่มันมีความหมายว่ายังไงครับ
ก็คือ ทำพออยู่พอกินนะฮะไม่ต้องไปซื้อ คิดว่าตรงนี้เป็นตู้เย็นนอกบ้านเราก็แล้วกันนะครับอยากกินอะไรก็พอมันผลิต ออกดอกออกผลแล้วก็เราก็คงจะได้กิน
ทำไมเราจบเกษียณมาทำไมเราไม่นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านทำไมถึงออกมาทำเกษตรแบบนี้ครับเกษตรมันดียังไงครับ
คือมันให้ความสุขอ่ะ มันเพลิน ทำไปวัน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 อ่ะ แป๊บเดียวก็ค่ำแล้วมันมีความสุขอ่ะมันไม่เครียดมันเพลิดเพลินไปกับต้นไม้กับพวกอย่างเงี้ย
ครับผม
คือ อีกอย่าง มันได้พักผ่อนสมองด้วยใช่ไหม
ครับผม
พอเครียดมานานตอนรับราชการอยู่
ออกมาทำเกษตรนี่มันคลายเครียดดีไหมครับ
โอ้โหสุดยอดเลย ก็ขอบอกผู้ที่เกษียณมาแล้วนะอย่าไป มัวจะไปนั่งเลี้ยงหลานอยู่ออกมาอย่างเงี้ย มีอะไรทำไปวันๆก็ทำไป
สวัสดีครับพี่น้องครับเพื่อนเกษตรยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านจะแกโกน ตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ครับพอดี มาพบคุณลุงมาวินประสานโชคครับแกกำลังปลูกต้นไม้อยู่ก็เลยมาศึกษา วิธีการปลูกของคุณลุงมาวินนะครับว่าวิธีปลูกของแกนี่แปลกกว่าคนอื่นเดี๋ยวยังไงเราไปทดลองการปลูกกับ คุณลุงกันเลยครับสวัสดีครับลุงครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมมาวินประสานโชคนะครับก็
ครับ
อดีตก็รองผู้อำนวยการแขวงทางหลวงศรีสะเกษที่1นะครับ เกษียณมาตั้งแต่ปี62แล้วครับ ก็ได้มาอยู่กับสวน แต่ก่อนเป็นสวนอ้อยนะฮะเป็นสวนอ้อย พอดี อยากจะปรับปรุงหน่อยให้มันหลากหลายหน่อย
ครับผม
นะครับ ก็มี ทุกอย่างที่อยากกิน นะครับมีข่ามีมะพร้าว มีมะนาว มีชะอม
ครับผม
แล้วก็กำลังจะหาอะไรหลายๆอย่างมาปลูกอยู่
ครับผมตอนนี้คือขุดมานานเนี่ยครับตรงนี้ครับ
อันนี้ขุดเมื่อต้นเดือนมิถุนาเนี่ยครับ
ครับผม
พอดี ไปทำภารกิจ บางอย่าง 3-4 เดือนกลับมาสวนรก
ครับผม
ก็เลย จริงๆก็อยากจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วล่ะมันไม่มีเวลา
ครับผม
นะครับ
เรามีแผนไว้แล้ว
ใช่ใช่
ครับผมตอนนี้มีการปลูกมะนาวปลูกมะพร้าว
มีข่ามีตะไคร้ชะอม
ครับผม
พุทรา
ครับผม
ว่า หมักเซล
ปลูกที่เราอยากกิน
ใช่
ครับผม
เป็นผลไม้ที่ชอบทั้งนั้น
ครับผม
นะ
เศรษฐกิจพอเพียงสำหรับคุณลุงมาวินประสานโชคนี่มันมีความหมายว่ายังไงครับ
ก็คือ ทำพออยู่พอกินนะไม่ต้องไปซื้อคิดว่าตรงนี้เป็นตู้เย็นนอกบ้านเราก็แล้วกันนะครับอยากกินอะไรก็ พอมันผลิต ออกดอกออกผลแล้วก็เราก็คงจะได้กิน
ครับผม
มีเพาะถั่วเพาะ มะละกอไว้ก็คงจะมาเสริมๆกันปลูกผสมผสานกันอยู่ในตรงนี้แหละครับ
ครับพื้นที่เท่าไหร่ครับตรงนี้
ตรงนี้ก็ไร่กว่าตีละ 2 ไร่มีบ่อปลา2
ไร่กว่า
บ่อแล้ว
ครับผม ก็คือทำที่เราอยากมีกิน
ครับ
ครับผมไหนบอกว่าวิธีการปลูกต้นไม้ของคุณลุงมาวินนี่ ไม่เหมือนคนอื่น
ใช่
ไหนเป็นวิธีการปลูกยังไงครับเดี๋ยวพาไปชมหน่อยครับ
ครับ ก็คือปลูกแล้วมีดอกออกดอกเลยนะ
<laughs> แปลกกว่าเขาคือมีดอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ก่อนอื่นก็ต้องสับดินนะเพราะดินอันนี้ขุดมาจากสระ จากบ่อมันเป็นดินเหนียว เป็นดินเหนียวแข็ง ถ้าแห้งก็แข็งถ้ามีฝนมาก็เละ ก็สับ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 เสร็จแล้วก็ เอาน้ำหมักขี้วัวนะครับจะไม่ใช้ขี้วัวสด สดสด เพราะกลัวมันเป็นเชื้อรา ราด แล้วก็เอา <coughs> ดินเพาะชำที่ซื้อเป็นถุงเนี่ย มาวางรองก้น ไอ้พันมะนาวนะ เสร็จแล้วเอา ต้นมะนาวเนี่ยตั้ง แล้วก็ ปิดด้วย ดินใบก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปูมา โอบรัดไว้ นะครับ เสร็จแล้วก็เอา เศษวัชพืชนะครับมาปิดคลุมไว้
ครับ เรา แล้วต้นเขาไม่ล้มเหรอครับ
ก็มีหลักนะตอกหลักแน่นๆนะครับ
อ๋อตอกหลักไว้
ตอกหลักลงไปลึกๆนะฮะ
ครับ อืม เอาวิธีนี้เอามาจากไหนครับนี่
คิดเองครับ
คิดเอง
คิดเอง
<laughs> อืมคิดว่ามันได้ผลไหมครับแบบนี้
<laughs> คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้
ครับผม ก็คือคิดว่ามันเป็นไปได้
ใช่
ก็คืออันนี้ทดลองเลยทั้งหมดกี่ต้นครับนี่
อันนี้15 ต้น
15 ต้น
ครับ ก็
มะนาวเป็นพันธุ์อะไรครับนี่
เป็นพันธุ์แป้นพื้นบ้านนะพื้นบ้านมันจะมีกลิ่นหอมดี
ครับก็วิธีปลูกเราก็ไม่เหมือนคนอื่น
เปลือกบางไม่เหมือน
ครับ
ไม่ว่ามะนาว ข่า
ขาก็เหมือนกัน
ก็ทำลักษณะเดียวกัน
ครับ ขานี่เป็นพันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้เป็นแดงเล็กอะแดงพื้นบ้านนี่แหละฮะ
เป็นพื้นบ้านที่ว่าเขาไว้ต้มจิ้มน้ำพริกอะไรนี่เหรอครับ
ข่าแดง ข่าตาแดงใช่ใช่ใช่
อ๋อ ครับผมก็คือว่าเราชอบกินเราก็เลยมาปลูก
ใช่
คือตอนนี้คือหวังขายไหมครับที่ปลูกอะไรเยอะแยะนี่
<laughs> ก็ไม่หวังนะ เอาไว้กิน
ครับผม
ครับ มีอยู่มีกินก็พอแล้ว
ครับผม
ถ้าเหลือเยอะๆก็เอาไปวางไว้ข้างหน้าสวนเนี่ยเอาไว้แจกคน
<laughs>
มะพร้าวก็เหมือนกันครับทำลักษณะเดียวกัน
ครับ มะพร้าวก็ทำลักษณะเดียวกัน
ใช่
ครับ วางเลย
วางเลย
ครับ
อันนี้ก็เปลือกมะพร้าวที่เขาเอาไปคั้นกะทิ
ครับ ก็เก็บมา
ก็เก็บมา เอามา กั้นไว้ไม่ให้ดินก้ามปูเนี่ยมันไหลออกข้างนอก
แล้วข้างนอก ครับผมอันนี้วางไว้เลยไม่ได้ขุดอะไรแค่ถมดินใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม อ่ะที่มันชี้ไปทางทิศเดียวกันนี่ ก็คือมันต้องไปทางทิศเดียวกันหรือว่าต้องไปทางทิศใดที่หนึ่งครับ
ก็ ให้ใบมันนะไปรับแสงตอนเช้านะครับ
ครับผม
แล้วก็ด้านหลังให้มันรับแสงตอนบ่ายมันจะได้ไม่ในนั่น
อ๋อก็คือ
เพราะว่า
ให้หัน
ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเป็นที่รับ ดูดอาหารจากแสงอาทิตย์
ครับผมก็คือจะปลูก หันหน้าไปทางทิศตะวันออกตอนเช้า
ใช่ มันเป็นแสงโอโซน
ครับผม ได้สูตรมาจากไหนครับ คิดเองอีก
คิดเองอีก
<laughs>
คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยคนเราใช่ไหมก็จะต้องออก กำลังกายช่วงแสงแดดอ่อนๆนะตอนเช้าจะดีที่สุด พืชมันก็คงจะเหมือนกัน
ครับผมโอ้นี่ ครับอันนี้คือปลูกมะพร้าวกี่ต้นครับนี่เป็นพันธุ์อะไร
อันนี้มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
ครับเพาะเองจากต้นใหญ่ต้นแม่
ขยายพันธุ์เองเลย
ใช่
ครับผมโอ้แล้วสระนี่ กว้างลึกเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้กว้าง 15 เมตร ยาว37 เมตร
โอ้พอดีเนาะความลึกเหรอครับ
ความลึก2 เมตร
ครับผมน้ำนี่เป็นน้ำฝนทั้งหมดหรือว่าเป็นน้ำโซลาร์เซลล์ด้วยครับ
ตอนเราขุดเนี่ยมันจะมีน้ำซึมออกมา ประมาณ50 เซนน่ะสูงประมาณ50 เซนน่ะ
ครับ
แล้วก็ฝนตกลงมาด้วย ตอนยังไม่มีฝนก็ปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์มันไม่รู้จะปล่อยน้ำไปตรงไหนน้ำโซลาร์เซลล์
ครับผม
ก็เลยปล่อยลงสระนี้
โอ้น้ำใสดีมากเลยเนาะ ครับผม
ตอนร้อนๆก็กระโดดนี่นะ
<laughs> โอ้เนาะน้ำใสน้ำขุ่นแบบน่าเล่นมากเลยเนาะ ตอนนี้ก็มีแผนไว้ ตอนนี้มีแผนไว้ ทำอะไรครับตรงนี้
อันนี้ว่าจะลงปลานิลปลา ทับทิม
ครับผม
อันนี้ก็จะลงปลาเทโพกับ ปลากดเหลืองก็จะลง
อนุบาลไว้ จะลงไว้กี่สายพันธุ์ในบ่อนี่ครับ
อนุบาล ในบ่อใหญ่นี่นะจะลงสัก2-3 สายพันธุ์
3 สายพันธุ์คิดว่าจำนวนเท่าไหร่ครับทั้งหมดนี้
อันนี้มันก็ประมาณ 4,000 กว่าตารางเมตร
ครับ
ก็จะคิดให้ปลามันอยู่สบายสบายตัวละตารางเมตร
ตัวละตารางเมตร
ก็ประมาณ 4,000 ตัว
4,000 ตัว โหนี่คิดคำนวณขนาดนั้นเลย <laughs> ได้สูตรมาจากไหนแล้วครับนี่
<laughs> อันนี้ก็คิดเองเหมือนกัน
คิดเองเหมือนกันโอ้
พอดี
ครับ
แบบ ความปลอดภัยนะมาตรฐาน
ครับ
เคยก็เป็นวิศวกรนะ
ครับ ชอบวิเคราะห์
<laughs> ใช่
ครับผม
ทำอะไรก็อยากให้มันได้มาตรฐานหน่อย
ครับผม
คือถ้าปลาแน่นเกินไปมันก็โตช้าอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว มันเยอะเกินไป มันจะเกี่ยวกับอาหารไหมครับอาหารเราจะเพียงพอไหม
ก็พอดีมี ป่าหญ้าเนเปียปลูกเนี่ยหญ้าเนเปียอยู่มีเครื่องสับ
ครับ
นะก็ เอาพวก อันเนี้ยพอช่วยค่าอาหารบ้าง
ก็คือมีแผนไว้เหมือนกัน
ใช่
ว่าจะใช้สูตรนี้ลดต้นทุน
แล้วก็มีแหนแดงมีสระอยู่ในบ้านมีแหนแดงเต็มไปหมดเลย
ครับผม ครับผม
เพราะ ก็ไม่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่แล้วก็คงจะเอามาให้ปลานี่แหละ
ครับผม โอ้แล้วคุณลุงทำไมไม่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เหมือนคนอื่นเขาล่ะครับ
มันร้องกินไม่ชอบ
<laughs>
<laughs> แล้วเราไปไหนไม่ได้ไงเพราะว่าเรา มีบางทีเราไปธุระอะไรเดือนสองเดือนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมกว่าโครงการเขาจะเสร็จอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เราไม่ต้องมาพะวงเรื่องเป็ดเรื่องไก่อะไรอย่างเงี้ยปลาเราก็เอา
อืม
มันหากินได้ธรรมชาติเอง
ครับผมโอ้นี่คือสูตรเลยเนาะ
คือเราไม่รีบเร่ง หวังผลกำไรไง
ครับผม
มัน
เอา
ก็เลยไม่เดือดร้อนตรงนี้
ครับเอาเดี๋ยวถามคุณลุงมาวิน หน่อยว่า ทำไมเราจบเกษียณมาทำไมเราไม่นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านทำไมถึงออกมาทำเกษตรแบบนี้ครับเกษตรมันดียังไงครับ
คือมันให้ความสุขอ่ะ มันเพลิน ทำไปวัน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 อ่ะ แป๊บเดียวก็ค่ำแล้วมันมีความสุขอ่ะมันไม่เครียดมันเพลิดเพลินไปกับต้นไม้กับพวกอย่างเงี้ย
ครับผมอืม
คือ อีกอย่าง มันได้พักผ่อนสมองด้วยใช่ไหม
ครับผม
เพราะเครียดมานานตอนรับราชการอยู่
ออกมาทำเกษตรนี่มันคลายเครียดดีไหมครับ
โอ้โหสุดยอดเลย ก็ขอบอกผู้ที่เกษียณมาแล้วนะอย่าไป มัวจะไปนั่งเลี้ยงหลานอยู่ออกมาอย่างเงี้ย มีอะไรทำไปวันๆก็ทำไป มันจะสร้างความสุข
ครับผม
ได้เหงื่อด้วย
ครับผมอันนี้คือเริ่มทำ วันทีละนิดทีละหน่อยใช่ไหมครับไม่ได้ทำทีเดียวโป้งใช่ไหมครับ
ไม่ <laughs> ไม่ทำเองหมด
ไม่ได้จ้างเขาเลยใช่ไหม ครับผม
ทำเองหมด
บางทีพันไม้เราก็วางแผนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้วอย่างเช่นมะพร้าวนี่เนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
ครับผมโอ้เขาท่าดีครับนี่ เป็นสวน
ยังพอเหลืออีกเป็นร้อยเลย <laughs> ไม่รู้จะไปปลูกไหน
ครับผมก็ทำแค่นี้ก่อนทำพอกำลังเนาะ
ก็ใครอยากได้ก็มาขอก็แล้วกันที่ยังไม่เพาะก็มี
ครับผม นี่ครับคุณลุงมาวินภาษาโชคอันนี้คือ เรามาดูก่อนที่แรกเลยเริ่มต้นก่อนเลย
ใช่
เดี๋ยวอีกสักเดือนสองเดือนผ่านไปกับการปลูก
ลองลอง ลองมาดูสูตรพิเศษนี้หน่อย
สูตรมะนาวที่ปลูกแบบไม่เหมือนชาวบ้านเนาะ
<laughs> เหมือนชาวบ้าน
ก็ลองดูนะครับว่า จะประสบความสำเร็จยังไง นะครับ
ปลูกพืชอะปลูกพืชไม่เหมือนกัน
ครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมาวินมากๆนะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ